สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคย กับพนักงานส้มนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะส้มมีโลชั่นในการบำรุงผิวนะคะ มาแนะนำไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือว่าหนุ่มๆใครๆก็อยากจะมีผิวพรรณที่ดีนะคะ รวมถึงสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับโลชั่นน้ำนมแกะเนี่ยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆหรือว่าสาวๆหรือว่าใครก็ได้ที่อยากจะมีผิวพรรณที่ดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็เต่งตึงดูอ่อนเยาว์แล้วก็อ่อนวัยนั่นเองค่ะ นั่นคือ นี่เลยแช่แดนโลชั่นน้ำนมแกะนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ได้เคยใช้หรือว่าใครที่ได้เคยลองค่ะ คุณจะได้กลิ่นหอมๆของน้ำนมนะคะ ที่สำคัญค่ะโลชั่นน้ำนมแกะตัวนี้นะคะบำรุงหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญสำคัญอย่างแรกรกแกะ อย่างที่ 2 นมแกะ อย่างที่ 3 คอลลาเจนค่ะ วิตามิน E ก็ยังมีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ มันจะช่วยในการชะลอแล้วก็ต่อต้านการเกิดริ้วรอย แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวทำให้ผิวของคุณกลับมาชุ่มชื้นแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ เรียกว่าเหมือนเป็นการดูแลสุขภาพผิวทำให้ผิวของคุณดูอ่อนเยาว์แล้วก็อ่อนวัยอีกด้วยค่ะ มาดูดีกว่าว่าส่วนประกอบที่สำคัญอย่างแรกของโลชั่นน้ำนมแกะนั่นคือรกแกะ เราอาจจะได้เคยได้ยินนะคะว่ารกแกะเนี่ยมันมีประโยชน์ในการที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณดูแลมีสุขภาพที่ดีค่ะ แน่นอนค่ะ รกแกะค่ะอุดมไปด้วย growth factor แล้วก็เปปไทด์นะคะช่วยในการกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็เติมเต็มริ้วรอยให้กลับมาเรียบเนียนแล้วก็อ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น นอกจากรกแกะแล้วค่ะมาดูว่านมแกะก็มีส่วนประกอบที่สำคัญซึ่งนี้คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะผลิตเนี่ยให้ได้โลชั่นในการบำรุงผิวเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมอะไรหลายๆอย่างที่สำคัญสำคัญนอกจากรกแกะแล้วนะคะ นมแกะมันจะมีสารอาหารในปริมาณที่สูงค่ะกว่านมแพะนะคะแล้วก็นมโค ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นมากๆต่อการบำรุงผิวในปริมาณที่สูงอย่างเช่น วิตามิน A วิตามิน E และวิตามิน C ทั้งหมดนี้เขาจะมีการผสมผสานนะคะด้วยการบำรุงเป็นพิเศษนะคะสำหรับโปรตีนจากน้ำนมนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะลาโนลินเนี่ยก็สำคัญหรือว่าถ้าเราเรียกกันเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือน้ำมันบริสุทธิ์จากนมแกะค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิว และนอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผิวนั่นคือคอลลาเจน ถ้าคนเราอายุมากขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมคอลลาเจนเนี่ยมันก็จะลดลงไปปีละ 1% ปีละ 1%คุณจะเห็นว่าทำไมนะเราถึงมีตีนกาทำไมร่างกายหรือว่าเราจะมีรอยย่นต่างๆ ที่บางทีเราจะไม่ชอบค่ะ ซึ่ง คอลลาเจนเป็นหนึ่งตัวนะคะที่สำหรับใครที่อยากจะมีผิวพรรณที่ดูเรียบเนียนขึ้น ดูตึง ดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย อีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นนั่นคือคุณต้องเติมเต็มคอลลาเจนเข้าไปค่ะคอลลาเจนในน้ำนมแกะหรือว่าโลชั่นน้ำนมแกะนี่นะคะเขาช่วยในการเสริมสร้างโครงสร้างใต้ผิวให้แข็งแรงคือคอลลาเจนเนี่ยมันจะอยู่ใต้ผิวของคนเราอยู่แล้วนะคะมันช่วยในการเสริมสร้างใต้ผิวของเราให้แข็งแรง ช่วยในการชะลอแล้วก็ต่อต้านริ้วรอยอีกต่างหากโอ้โห ดีจริงๆ ครบถ้วนสำหรับในการดูแลผิวชั้นเลิศค่ะสำหรับราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation นะคะโลชั่นน้ำนมแกะ 220 บาท ถือว่าก็แพงเนาะแต่ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ค่ะ ราคา 195 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ได้คะแนน PV ไปสะสมถึง 3 คะแนนอีกด้วย โอ้โห เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ซื้อก็ในราคาที่ถูกกว่า ได้คะแนน PV ไปสะสม และสำหรับใครนะคะที่สมมติว่าอยากได้หรือว่าเคยซื้อไปลองใช้แล้ว หรือถ้าอยากจะซื้อตอนนี้อย่าลืมค่ะ ก่อนใช้งานทุกครั้ง คุณต้องอ่านฉลากคำเตือนและวิธีการใช้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยบางทีสมมติว่าใครแพ้เนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหา หรือว่าบางคนเนี่ยสามารถจะ test ก่อนได้จะได้รู้ว่าผิวเราแพ้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อตอนนี้ถ้าคุณมีแอปพลิเคชันตัวนี้ JCM Commerce ค่ะ สั่งซื้อได้เลยโดยการสแกน QR code ตรงนี้ หรือใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะสำหรับ JCM Commerce ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะคะในระบบ iOS นะคะ แล้วก็ Android พิมพ์คำว่า JCM Commerce แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็สั่งซื้อด้วยการสแกน QR code ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่อยากได้เดี๋ยวนี้ทำไง ไปได้เลยจ้า JC Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ แค่นั้นเอง และวันนี้ค่ะหมดเวลาส้มแล้วกับรายการ JC Store นะคะ กับพนักงานส้มเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ